คน มาครับเพื่อนๆมาทานข้าวเช้าด้วยกันนะครับ มันจะเป็นผัดกะเพราหมูนะครับ ชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับ นี่ครับ ผัดกะเพราหมูนี้ทำเองครับซื้อหมูมาทำเองครับ ต้องทำชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับ มันก็จะเป็นไข่ ทอดนะครับ ลูกชายกินไปแล้วครับตอน กินไปโรงเรียนนะครับผมกินไปก่อนนะครับ ครับ นี่ก็ ข้าวของChamaAirนะครับ ครับผม ก็จะกินแล้วก็ไปทำงานครับผม ครับ ชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับทำเองครับ ดูชิ้นหมูนะครับ โอ้โห น่าทานมากครับ ซื้อของมาทำกินเองคุ้มครับผม ไม่ต้องไปซื้อกับข้าวสำเร็จ ถ้าซื้อกับข้าวสำเร็จมันก็สบายหน่อยแต่มันก็ได้น้อยนะ หมูก็ชิ้นเล็กครับผม ดูครับดู กินเต็มปากเต็มคำเลยแล้วครับ เนื้อหมูนะครับ ครับนี่ มา มาครับเพื่อนๆ มาทานข้าวเช้าด้วยกันกับChamaAirครับผม โอ้ ดูนะครับดูนะครับดูนะครับดูหมูครับผมโอ้ย น่าทานมาก ผม คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ มาครับเพื่อนๆ ทานข้าวเช้าด้วยกันนะครับดูสิหมูดูหมูดูหมูครับดูหมู ชิ้นใหญ่มาก ดูครับดูครับ มาครับเพื่อนมานะ ข้าวกับChamaAirครับผม ดูครับ จอดสุดยอดสุดยอดสุดยอดดูครับดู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  ชิ้นใหญ่มากครับผม